ขึ้นมาข้างบนมาเนี่ยมา ยังไง เฮ้ยมันจะไม่พอนั่งนี่ตรงนี้นี่ สวัสดีจ้า ที่มันไม่พอคือเดี๋ยว พ่อผู้ใหญ่เขากำลังจะขึ้นมาผมจะไปหามันยมปูเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ เป็นสาวแล้วเนี่ยโตแล้ว ผมจะพูดนะ
หนึ่งยกผ่านไปนะคะนั่นคือหน้าที่ของหยกมรกตว.สังข์ประไพเจอกับ เพชรนำชัยสอประวัติเมืองออมสินยิมมียาฉีดนะคะ10,000
จากโจ้ห้วยทับทันนะครับ
อ้าว
10,000ครับน้ำเงิน
ดูชมกันต่อบนเวทีกับยกที่2ไปที่โกสปอร์ตเลยค่ะ
ผ่าน
รักมวยทำให้รายการมวย ฉีดอีกครับฉีดอีกเก่าไหม
เป็น 20,000ครับ20,000
อ้าวโอเครับทราบนะน้ำเงินนะ
ดูว่าจะออกฤทธิ์ไหมครับฉีดอย่างเดียวครับทีมงานหมอยา
ยกที่สามยกที่สามแดงนี่หยกมรกตน้ำเงินเพชรนำชัยอาจารย์สุนทรศรีโบราบนเวทีไปที่โกสปอร์ตเลยจ้า 3 ยกใหญ่ๆผ่านไปนะคะ
กฤษณะด้วยนะครับ ด้านขวาของผู้บรรยายนะครับ ทีมงานไทเกอร์นะครับ
ยาฉีดจะออกฤทธิ์ไหมบนเวทียกที่ 4 แล้ว ตามกันต่อเลยค่ะแดงหยกมรกตน้ำเงินเพชรนำชัยยกที่ 4 ไปที่โกสปอร์ตเลยค่ะ สี่ยกผ่านไปท้ายมาตามกันต่อเลยอาจารย์สุนทรศรีโบราณนะคะบนเวทีตุลาการไปที่ทางด้านโกสปอร์ตต่อเลยจ้า ก็ผ่านไปนะคะ
กรรมการสุดไหนอ่ะ
ชูมือไปที่ทางด้านมุมแดงค่ะ หยกมรกตว.สังข์ประไพดีใจกับผู้ชนะให้กำลังใจกับเพชร